คนบันเทิงอาลัย หม่อมน้อยเสียชีวิตอย่างสงบในวัย 69 ปี เป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกวงการบันเทิง และสร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัว รวมถึงคนในวงการไม่น้อยค่ะ ที่ต้องสูญเสียบุคคลสำคัญ ผู้กำกับชั้นครูอย่างหม่อมหลวงพันธุ์เทวนพเทวกุล หรือหม่อมน้อย หลังจากป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด และเข้ารักษาตัวนานร่วม 2 เดือนที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ก่อนจะจากไปอย่างสงบ ในวันที่ 15 กันยายน 2565 เวลา 22 นาฬิกา 20 นาทีท่ามกลางคนบันเทิงที่ร่วมแสดงความอาลัย หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพเทวกุล หรือหม่อมน้อย ได้ฝากผลงานชิ้นสุดท้ายอย่างภาพยนตร์เรื่อง Six Character มายาพิศวง ซึ่งได้มีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ถ่ายทอดบทบาทโดยนักแสดงคุณภาพ อาทิ มาริโอ เมาเลอร์ แพนเค้กเขมนิจจามิกร แอปทักษอร แต้วณฐพร บอยปกรณ์ นิวชัยพล ศักราชฤทธิ์ธำรง รัดเกล้า อามระดิษ ราศีดิศกุล ณ อยุธยา ฟอร่า มัสซาโร และภัคพล ตันพานิช เป็นต้น หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพเทวกุล เกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2496 เป็นบุตรชายคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมด 5 คน ของหม่อมราชวงศ์ชนานวัฒน์เทวกุล โอรสในหม่อมเจ้าสุทธาสิโนไทยเทวกุล กับนางภักดีเทวกุล ณ อยุธยา มีผลงานเรื่องแรกคือเพลิงพิศวาสของสหมงคลฟิล์ม ที่สร้างชื่อให้แก่สินจัยเปล่งพานิช และในอีก 26 ปีต่อมา หม่อมหลวงพันธุ์เทวนพได้กลับมาร่วมงานกับสหมงคลฟิล์มอีกครั้ง ในการสร้างภาพยนตร์เรื่องชั่วฟ้าดินสลาย และยังมีผลงานสร้างชื่ออีกมากมาย อาทิ อุโมงค์ผาเมือง จันดารา และแผลเก่าเป็นต้น